เอาจริงบุ๋มยังอยู่ที่ sound check ทุกคน บุ๋มเอ็นดูคนโก้อะ นางมีความกระลิ่มกระเหลี่ยมีความแบบเขินๆมีความอะไรไม่รู้ มีใครรู้สึกเหมือนบุ๋มบ้าง บุ๋มคิดว่า นางแบบ ไม่รู้อะบอกไม่ถูกใครได้ดูซาววันนี้มั่งทุกคน ดูคนโก้ดูธนดลเวลาแล้วยิ่งตอนไปร้องเพลงนะ นางมีความภูมิใจมีความอมยิ้มนิดๆอะไรอย่างเงี้ย น่ารักอ่ะเนี่ยเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันน่ารักแบบเนี้ยทุกคนมันน่ารักมากอ่ะ เขาอยู่ด้วยกันแล้วโคตรน่ารักเลยดูดิ ดูเขาก็เหมือนกันเนาะไอ้เต้าแฝด ไม่รู้อ่ะผมชอบเขาเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันดูน่ารักดี คนโก้ก็กลิ้มกระเหลี่ยดูแบบ <laughs> ไม่รู้สิรักเขา ชอบเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันอ่ะ ด้วยชิปคู่อันล้านเปอร์เซ็นต์ของบุ๋มก็ยิ้มแก้มแตกจ้ะ ดูเขาสิ ยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารัก รักเขาเขารักกัน
ใครพูดนะแม่คนไหนวะอ๋อขอบคุณนะแม่ นี่ไหนอีกวะ เล่นเพลงนั้นได้ไหมพี่ ผีเสื้อของหนูมิเตอร์อะไรมันเพลงอะไรนะ นอนผีเสื้อนอนผีเสื้อสักทั้งหน่อยดิ
เกือบแล้วอีกนิดนึงเขาจะเล่นผีเสื้อราตรีให้แล้ว
นอนผีเสื้อสักหน่อยดิ หนึ่งผลงานเพลงจากพี่หนูมิเตอร์ครับผม
สองวิครับ
นอน ผีเสื้อ ขอถามขอถามละขอถาม เป็นแค่นอน เป็นแค่นอน อย่าไปเอาผีเสื้อละตีผีเสื้อนอนผีเสื้อ เด็กสวยสวยเด็กสีสันเหมือนผีเสื้อราตรี ฮะ โอ้ น้องได้ไหมแค่ใช้น้ำค้างเพื่อพอประทัง
งานที่ฉันสั่งให้ทำเนี่ยเสร็จหรือยัง
เล่นได้เบิด ไป
อย่างนี้ฟังแค่นี้เล่นได้เลย มันพี่ขึน เอาเดี๋ยว
เป็นแค่นอนไร้ค่าที่หลงลืมตาเกิดมาท่ามกลางดอกไม้ ร่างกายพอบาง ดมกลิ่นหอมเย้ายวนหลากสีชี้ชวนให้หลงรักไม่รารักหลงรักเจ้าช่อดอกไม้ทั้งใจต่อให้หิวก็ฝืนก็ทนจะยอมไม่คืนไม่กินดอกไม้ ให้เจ้าดอกไม้รักกาย แค่ใช้น้ำค้างเพื่อพอประทังตายังมองชื่นชมแค่เพียงดอกไม้ ไม่เคยคิดมองตัวเอง จนชีวิตเจ้าน้องก็ตายลงไป มองทำไปแม้ไม่มีใครจะมองเห็น หล่นล่วงลงไปทอดกายเป็นปุ๋ย ดิน เจ้าดอกผีเสื้อไม่เหลือเวลาตามฝันไม่ทันได้โต ไม่ทันโพบี แล้วความรัก ของมันจะทิ้งเรื่องราวอะไรใครได้ยินรักที่สร้างสรรค์ไม่ทำร้ายใครต่อให้หิวก็ฝืนก็ทนจะยอมไม่กลืนไม่กินดอกใบ ให้เจ้าดอกไม้นะใคร
แค่ใช้น้ำตาเพื่อพอประจันตายังมองชื่นชมแค่เพียงดอกไม้ ไม่เคยคิดมองตัวเอง จนชีวิตเจ้าน้องก็ตายลงไป ยอมทำไปแม้ไม่มีใครจะมองเห็น หล่นล่วงลงไปซ่อนกลายเป็นปุ๋ยดิน